ผสานทุกรูปแบบการใช้ชีวิตของคุณ ดีไซน์ความสุขให้มากขึ้น ด้วยพื้นที่ส่วนกลางที่ถูกออกแบบให้สอดรับทุกไลฟ์สไตล์ สระว่ายน้ำ แยกสระน้ำสำหรับเด็กและผู้ใหญ่ได้อย่างลงตัว โมเดิร์นคลับเฮาส์ที่พร้อมด้วยฟิตเนส เครื่องออกกำลังกายอย่างครบครัน ให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง ที่สำคัญ ฟรีค่าส่วนกลาง 2 ปี ดีไซน์ความสุขของคุณให้มากขึ้น ด้วยพื้นที่ส่วนกลาง